มาครับวันนี้มาขายกล่องการค้ากัน ก่อนอื่นเราจะเอากล่องใส่ลังม้า 7,000 กล่อง แล้วเดินไปที่ NPC การค้า หลังจากนั้นก็คุยกับ NPC แล้วก็ต่อรองราคา อย่าลืมต่อโหนดด้วยนะครับ จะทำให้ได้กำไรเพิ่มขึ้น ใน 1 วันผมจะส่งกล่องมาที่รุ่งอรุณ 4 ครั้งต่อวัน ก็จะได้ทั้งหมด 4,000 กล่อง แล้วทุกๆเดือนก็จะได้กล่องทั้งหมดประมาณ 100,000 กล่อง พอขายเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอบนี้ก็จะได้เงินทั้งหมด 60,000M คิดเป็นต้นทุน 60 กำไร 40 เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะขายกล่องหมด และช่วงที่ผ่านมามี patch อัปเดต ประดับและ skill กับเพิ่มความชำนาญเข้ามาสำหรับผมคงยังจะไม่ทำประดับใหม่ เพราะรู้สึกว่ามันใช้เงินเยอะเกินไป ไม่คุ้มกับการเอามาใช้สับไม้อย่างเดียว ซึ่งตอนนี้ผมสามารถเพิ่มความชำนาญได้อีก 200 โดยการตีบวกหินแปรรูปกับชุดมาโนดเพราะว่าทั้ง2ชิ้นผมยังเป็น IV อยู่เลย แต่การที่จะตีให้ติดมันยากมากๆเลยครับ ใช้เงินมากด้วยเช่นกัน น่าจะต้องรอทำของฟาร์มให้เสร็จก่อน แล้วค่อยกลับมาทำของสับไม้ครับ และนี่ก็จะเป็นเงินอีกส่วนหนึ่งที่ได้จากการฟาร์ม และตีบอสกิลครับ เป้าหมายของเดือนนี้ผมว่าจะตีเข็มขัดคาราซาร์เป็นชิ้นต่อไป อยากจะไล่ตีประดับให้เป็นขั้น 10 ทีละชิ้น เพราะหลังจากนี้ประดับขั้น 10 จะให้ AP1 ทุกชิ้นเลย แต่มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆ ที่จะตีติด และอีกอย่างหนึ่งอาชีพใหม่เพิ่งจะเข้า ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะไปเล่นดีไหม เพราะถ้าผมไปเล่น ผมจะต้องเปลี่ยนไปตีอาวุธสืบให้เป็นขั้น 8 แทน ซึ่ง AP ที่เพิ่มมาจากอาวุธและประดับจะเท่ากัน รวมถึงจำนวนเงินที่ใช้ด้วย แต่อีกอย่างหนึ่งคือการตีประดับมันขึ้นอยู่กับจำนวนหินที่ drop จากบอสช่องว่าง ใน 1 อาทิตย์จะได้ชัวร์ๆ3อัน 1 เดือนก็จะตีได้ประมาณ 12 ครั้ง แต่ถ้าดวงดีก็จะได้หินประมาณ 20 อัน หรือมากกว่านั้น และถ้าหินหมด ในเดือนนั้นๆ ผมคงจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปตีอาวุธสืบ แล้วก็เก็บเงินรอหินจากบอสช่องว่างต่อไปครับ ไปครับ เราไปตีบวกกันดีกว่า
พร้อมครับพร้อม ผมเปิดโหวตไปแล้วครับ เปิดโหวตไปแล้วครับผม คุณคาเมโล ว้าหนึ่งวะขึ้นหนึ่งวะใช่ไหม มองไม่เห็นแสงสว่างนะครับ ทำไมมันค้างวะ ไอ้เหี้ยยังตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย พร้อม ผมพร้อมครับ ค้างอะไรนานขนาดนั้น ไอ้หนุ่มติดตัว ว่ะเป็นรอบที่ไม่ได้คลิกเองแล้วมันลุ้นคุณวุ้น ต้องการเสริมประสิทธิภาพนบนะครับเป็นกลุ่มหรือไม่นะครับใช่ นะครับ ติดเถอะ ครั้งที่5ไปเลย ไป ใครจะอยู่ใครจะไป เฮ้ยคุณวุฒิติด ไอ้คุณวุฒิติดว่ะ เฮ้ย <laughs> โดนขโมยดวงไปแล้ว1 2 3 2 3ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบ เผื่อสูตรนี้มันจะติดแล้วเราไปเลยนะครับ ไอ้หนุ่ม โอ้โห ท่านมานะครับ ฮึบไป ใช้เท้าคิดก่อนแล้วค่อยใช้ลิ้น โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาว่ะ ไอ้เหี้ยมาว่ะ
ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า
1 2คุณวุ้นพร้อมนะ ฮึบ ผมขอดูดดวงคืนได้ปะ ดูดดวงคืนได้ไหมคุณวุ้น ครับมา1 2ฮึบ ยังไง ฮึบ ติ้งเลยได้ปะติ้งเลยติ้ง 2ฮึบ ผมขอคุณวุ้นผมขอก่อน โอ้ย1 2บึ๊บ โอ้โห1 2ไปมาไอ้หนุ่ม โอ้โหมันโคตรเร็วเร็ว2รอบเลยว่ะ2ฮึบ โอ้ยทำไมมันรอบนี้มันช้าแต่แบบมันลำเลียงดีจังเลยวะ 1 2 3ไปนะครับ
ไอ้เหี้ยติดจริงอันนี้ติด
โอ้ย
มาดิ
สอง ปึ๊บนะครับ กลิ่นเริ่มมาค่ะน่าจะติดแล้วสาธุนะครับไวๆแบบนี้ติดไปเลยนุ่ม เป็ดเฟล ไอ พึบ ทึมทึม ทึมทึม โอ้ย ลองฮึบ โอ้โหเมื่อกี้ถ้านานกว่านี้กั้นหายใจตายไปแล้วนะเนี่ย มึงจะให้ลุ้นอะไรขนาดนั้นวะ ร้อยพึบ1 2ไป ครับ โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้ทันได้หายใจเลยไปแล้ว ปึ๊บ โอ้โหเหี้ยครั้งนี้มันเหนียวจังวะ ครับติ๊กหินคอนเรียบร้อยปึ๊บ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปแบบทีเผลอ โอ้ย1 2ปึ๊บไปติดเลย มันครั้งเดียวกันกับสร้อยนะไอ้นุ่ม โอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมมันเหนียวจังวะตัวนี้วะ ไอ้หนุ่มค่อยๆลำเลียงไป โอ้ย ไอ้หนุ่มพี่ขอว่ะไม่อยากไปถึงการันตี บึ๊บ ติดอีกชิ้นหนึ่งให้ได้ไหมขออีกชิ้นหนึ่งว่ะ โอ้โหเหี้ยมันเหนียวจริงว่ะ ปึ๊บ ยังไง โอ้โหเหี้ย อีกนิดเดียวหัวใจจะวายเมื่อกี้ ปึ๊บ ตรึมตรึมตรึมติด ติดเธอ ขอร้องล่ะนะครับ โอ้โห เฮ้ยร้องไห้240พึบ พึบ จบแล้วครับวันนี้ <laughs> โอเควันนี้จบแล้วครับผม
และนี่ก็จะเป็นเกียร์ปัจจุบันของผมนะครับ ตีบวกครั้งต่อไปก็คงจะเป็นประดับชิ้นนี้เหมือนเดิม ฟาร์มหาเงินกันต่อ ไว้เจอกันวันที่ 7 เดือนหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ก็ขออนุญาตใบแดงสักหนึ่งใบ
เฮ้ย เองอย่า เอง เองอย่า
ฮึบเอ้ายังไม่กดเลยได้เลยอ่ะ
ไอ้ ไม่แล้ว
เอ้ ไอ้หนุ่มนี่จะดวงดีเกินไปหรือเปล่า?